ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไปแล้ว เบสกลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรออ๋อ พี่ปู พี่ปูสวัสดีครับ ทักทายแฟนคลับหน่อยพี่ปู
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เอ็นดูพี่ปูด้วยอ่ะ อึ้งเลยอ่ะ แน็กชอบแซวเนี่ยว่าคนดูเป็นล้านเนี่ยเดี๋ยวพี่ปูรับงานเอง
20,000 กว่าคนตอนนี้รอชมพี่ปูอยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆทุกคนเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับขออนุญาตนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้กลับใช่ไหม
ยังไม่กลับไปห้องน้ำแป๊บนึง
ไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ปูมาตอนไหนอีกมาตอนไหนอีกครับ
เลยนะคะใส่
ไปห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ปูพาไป
ใช่ค่ะพี่ไปห้องน้ำโอเคเดี๋ยวกลับมายังไม่กลับไปห้องน้ำ
เพราะว่า
เบสได้กลับมาใช่ป่ะ โอเค โอเคทุกคนเอาให้ดูบรรยากาศก่อน ดูบรรยากาศหน่อย โอ้โหห้างแตกเลยทุกคน นี่ฮะเขาเรียกว่าห้างแตกของแท้ห้างแตกจริงๆ โอ้โหคนแน่นมาก
ทำไมออกทางนี้
ห้างเขายังไม่กลับครับเขายังไม่กลับ
ต้องมีมาให้ของก่อนใช่ไหม
ยังไม่กลับยังไม่กลับเดี๋ยวกลับมาสัมภาษณ์นักข่าวอยู่ครับ
มาตอนนี้แหละ
ยังกลับมาเดี๋ยวกลับมาเขาไปห้องน้ำแป๊บนึงฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้างแตกจริงเลยเนาะ ห้างแตกห้างแตก ห้างแตกห้างแตกจริงๆอ่ะทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะด้อมเป็นได้ทุกคนค่ะ
ห้างแตกห้างแตกเดี๋ยวต้องกลับเข้าไปนั่นแหละ ทุกคนห้างแตกจริงๆ โอ้ยิ่งกว่าห้างแตก หาพี่เอ็มก่อน เดี๋ยวต้องหาพี่เอ็มก่อน อ๋อเนี่ยนะ โอ้โห โอ้ห้างแตกมากเลย ทุกคน คนเยอะมากใช่ปรากฏการณ์ห้างแตกจริงๆอันนี้ห้างแตกของแท้ เพราะว่าทุกพื้นที่ทุกอนูในส่วนของตารางเมตรเนี่ย ทุกตารางเมตรของพื้นที่จากกิจกรรมหรือจากงานอีเวนต์นะครับ ต้องขอบคุณพี่เอ็มมากๆนะฮะที่ให้ต้อม เข้ามาเป็นทีมงานของนักข่าวนะครับแล้วก็ เข้ามาด้านในได้นะครับถ้าเกิดต้อมอยู่บริเวณด้านนอกก็คงจะไม่มีโอกาสได้ภาพ ดีๆแบบนี้นะครับ ต้อมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่า บางมุมที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นของทีมงานเขาต้องไม่สามารถเข้าไปได้แต่ถ้าเกิด มีใครไลฟ์ที่สามารถถ่ายด้านหน้าหรือบริเวณตรงนั้นได้อะตัวเองทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ แต่ว่าต้อมเนี่ยอยู่ด้านหลัง พี่เอ็มไปทางไหนต่อเอ้า
พี่กลับก่อน เดี๋ยวจะไป
แล้ว stand อ่ะ
ราชมังคลา
แล้ว stand อ่ะ
เอาเลยเอาเลยไหน
stand นักข่าวอ่ะที่สัมภาษณ์อ่ะเขายังไม่กลับนะ
เอา โอ้วันนี้คนมันเยอะมาก
เขายังไม่กลับ
เออเข้าใจอยู่แต่คนมันเยอะมาก
เขาไปห้องน้ำเฉย
แล้วเข้าได้ไหมล่ะดูคนนี่
อ๋อ เดี๋ยวเขากลับมาเดี๋ยวก็มานัดข่าวเดี๋ยวสัมภาษณ์
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม ไอ้ stand วางได้ไหม
นี่ backdrop นักข่าวสัมภาษณ์ตัวนี้
เอ้าตรงไหน
อยู่นี่ด้านหน้านี่
เฮ้ยใช่เหรอ
อยู่ตรงนี้ครับคือต้องไปดูเราตรงด้านหน้าหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เดินไปดู
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้เลยงานที่หม่ำ
อ๋อ ฮะ ทุกคนแป๊บนึงนะฮะก็คือให้ดูบรรยากาศในงานก่อนที่จริงคนเยอะมากเอาบรรยากาศห้างแตก ถ้าต้องไม่ได้พี่เอ็มนะฮะให้เข้ามาในติดสติกเกอร์นักข่าวนะครับ ต้องก็คงไม่ได้เข้ามาเป็นทีมงานนักข่าวต้องให้ดูก่อนว่าห้างแตกเป็นยังไงให้ดูก่อน ใช่ใช่ โอ้พี่หมอ ปรากฏการณ์ห้างแตกจริงๆนะครับทุกคน ห้างแตกมากๆเลย นะครับเนี่ย
จะมาไลฟ์สดซ้อนไลฟ์สด
ห้างแตกมากๆเลย
ขวัญใจผมครับคุณต้อมอินดี้
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นะครับห้างแตกจริงๆครับ
เห็นไหมขวัญใจผม
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องให้ดูบรรยากาศในงานก่อน นะครับห้างแตกจริงๆทุกคน นะฮะ คนเยอะมากห้างแตกมาก
พี่โจ้ออกไปแล้วไง
โอ้โหแบบคนเยอะมากห้างแตกจริงๆห้างแตกจริงๆห้างแตกจริงๆขออนุญาตวางกระเป๋าก่อน โอ้โห ห้างแตกจริงๆครับทุกคนเยอะมาก อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลยตาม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  อุ้ย เดี๋ยวดูที่มันใกล้ที่สุดเดี๋ยวกัน ที่มันได้หน้า โอ้โหทีมงานเพียบเลย สู้ไว้ สู้ต่อไป สู้ต่อไปเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อน หาตำแหน่งก่อนสู้ต่อไป ฮะ
ก็มีไม้ไปวางเลยป่ะ
เฮ้ย ไม้ไปไหนอ่ะ เฮ้ยไม้ตกยังเนี่ย
มีไม้ไปวางไหม เอา
อ๋อนี่ตกใจ
เดี๋ยวมุดเข้าไปวางได้เลย
ไป
มุดเข้าไปวางเลยนะมีขาไหม
ตรงไหน มีครับ
เดี๋ยวพี่ยืมก็ได้
เอาตอนนี้
ต้องมุดเข้าไปแล้วก็วางเลยเข้าเราไม่รู้ว่า
อ๋อตอนนี้เขามี backdrop ใช่ป่ะ
คือมุดต่ำๆละวางคือเวลาแผ่นกล้องเนี่ยเห็นนะมุด
เหรอ พี่เอ็มเอาช่วยต้อมหน่อยเดี๋ยวไหมไม่กล้าเดี๋ยวแป๊บนึงยังใหม่อยู่
ก็วาง
ไอ้ stand ขาไมค์เกตอยู่ไหนอะ เกต เอาขาไมค์พี่ต้อมไว้ไหนวะเกตอยู่ไหน ครับ ขาไมค์
ในขาล่ะ
ไม่ของต้อมอยู่กับน้องเกต
โอ้โห
เวรกรรมแล้ว
จริงๆไปขอ มาเดี๋ยว
เหรอ
ไปเสียบไปได้แล้ว
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวเดินมาดูก่อนเผื่อมันฝากเสียบได้
เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บนึงครับ เกตอยู่ไหนเนาะเกตฟังอยู่หรือเปล่าเกตเอาขาอะไรไหมพี่ต้อมหน่อย มันเก้าอ่ะ ครับ ได้ครับได้ เสียบของใคร
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวมันจะหายปะ
เดี๋ยวเดินมาดู พี่ขอเข้าเสียบหน่อย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ